สวัสดี ก็เริ่มต้นกันที่เสา Notting Hill ต้นนี้เป็นต้นที่ 3 แล้ว จากการพยายามแล้วก็ทดลองให้โอกาส เพราะว่า 2 ต้นที่ผ่านมาตัดดอกที่ติดมาจากสวน ไม่ทันไร ไม่ทันได้ดูดอก ตายเรียบ อันนี้ก็เป็นต้นที่ 3 นี่ก็เป็นการปล่อยดอกครั้งแรกของนาง โอเคนะ สวยนะ ชอบเลย เราตรงสเปคถูกใจกับ Notting Hill มาก นี่ เฮอร์โซกิน คริสติน่า ทำไมดอกมุงเงี้ยวมุงเงี้ยวแบบนี้ก็ไม่รู้ ดูในกลุ่มนะคือแบบสวยมาก แต่พอปลูกเอง เอานะ แต่ต้นยังอายุน้อยอยู่ ต้องให้เวลาหน่อย เดี๋ยวก็สวย นี่ก็สวยแล้วแหละ สวยจริง แท่นเสาต่อไปมองเคอร์ นี่ก็พอออกไปสูบแดดนอกรั้วก็งามขึ้น แต่ดอกก็ยังเล็กอยู่ ตัดดอกแล้ว ใบงามมาก ใบดกมาก นี่เข้าสู่วงการบอนสี มีเทพอักษราก็เริ่มกัดด่างแล้ว แล้วก็เพชรเจ็ดสีต้นขวามือเนาะ ก็เริ่มกัดสีแล้ว อันนี้ยังแบบเห็นแค่กัดสีแค่ใบเดียว ส่วนอันนี้โรยล้นฟ้ากับต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่เพชรเจ็ดสีกัด2ใบแล้วกัดสี งามงาม เทพอักษราก็ด่างชัด นี่เราปลูกแบบไม่ได้อยู่ตู้อบเนาะ และวันนี้ 23 กรกฎาคม 65 With Heart and Soul นางหอมนะ หอมชื่นใจเลย กลีบดอกก็สวยบานทนด้วย และก็มีคาเล่เป็นตูมน้อย เพราะว่าเราอะงดดอก แต่มาดูอีกที อ้าว ใกล้จะบานแล้ว ก็ตัดซะดีกว่า แล้วก็มาอยู่กันกับ With Heart and Soul สวยๆ สาวหอมบานทน ฟอร์มดอกสวย ชอบเลยแนะนำเลยค่ะ สายพันธุ์นี้ นี่ทุ่งป่าโปร่งหน้าบ้าน ก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะดกงามเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวก็ต้องอัดปุ๋ยบำรุง แล้วก็ดูพัฒนาการเขาว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลย จะเห็นว่ามีต้นตะบองเพชร หรือกระบองเพชร ย้ายมาอยู่ข้างนอกแล้ว ทุ่งป่าโปร่ง กุหลาบโปร่ง แล้วเช้านี้เราก็ทำการจัดขยับปรับตำแหน่งเนาะ สายยกก็หมุนอยู่นั่นแหละ หมุนปรับหมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนทิศปรับตำแหน่ง แล้วก็แก๊งบอนสีเราก็งามเอางามเอา ตอนนี้เริ่มกินพื้นที่ของกุหลาบแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการงดดอกเนาะ เราก็ยังงดไปเรื่อยๆนะ และอาจจะมีปล่อยดอกบ้างบางต้น ต้นละดอก2ดอก จะได้ไม่เหงา ส่วนอันนั้นก็เทียนหยด งามจัง แต่ไม่มีดอกเลย ทำไมก็ไม่รู้ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ มุมสวนเล็กๆหน้าบ้าน ก็มีไว้ให้พอออกกำลังกาย ให้พอเหงื่อแตกชุ่มๆ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ Priyada's garden and แมวขี้ดื้อ ตอนนี้เด็กๆนอนอยู่บ้าน สวัสดีค่ะ